ฟางเชื่อนะคะว่าหลายคนเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่ยิ่งมือใหม่นะยิ่งเป็นเลยนั่งเฝ้ากราฟทุกวันขนาดกินข้าวยังต้องมานั่งดูกราฟตลอดเวลานั่นแหละค่ะคือสัญญาณติดเทรด เอ๊ะแล้วมันจะต้องทำยังไง ไปฟังคลิปฟางค่ะ ค่ะตามฟางมาค่ะ วันนี้ค่ะฟางก็จะมาพูดเรื่องของการติดเทรดซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอยู่ในช่วงของคนที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่านั่งเฝ้ากราฟอยู่ตลอดเวลาขนาดกินข้าวยังต้องนั่งดูกราฟหรือหรือแม้แต่แบบว่าออกออเดอร์อย่างเงี้ยมือนี่คือสั่นมากเลยนะสั่นแบบอุ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็ต้องมานั่งเปิดกราฟเปิดมือถืออยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากลัวว่ามันจะโดน เอส แอล ซึ่ง อันเนี้ยอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราติดเทรดมากเกินไป ข้อแรกนะคะคือการจัดตารางเวลาเทรดให้มันชัดเจนค่ะคือเราโฟกัสเลยว่าเราเนี่ยจะเทรดประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงอาจจะเลือกช่วงแบบเราตอนเช้าไหมหรือตอนเย็นหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือการออกไปใช้ชีวิตบางคนอาจจะไปทำงานประจำบางคนอาจจะแบบไปทำธุระส่วนตัวติดต่อธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่พอถึงเวลาที่เราจะเทรดเราก็โฟกัสแค่ช่วงเวลานั้นพอแล้วอย่าลืมตั้ง ที พี กับ เอส แอล ไว้ด้วยกันเหนียวกรณีที่แบบว่ามีข่าวนอกตารางเข้ามาหรือมันผิดแผนที่เราแบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราเลี่ยงการดูกราฟตลอดเวลากับพอร์ตแตกเนาะ เรื่องต่อมานะคะมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเทรดโดยตรงแต่มันก็ส่งผลต่อการเทรดเช่นเดียวกันก็คือการที่เราเนี่ยควรจะออกไปใช้ชีวิตบ้างเพราะชีวิตเราอะค่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเทรดตลอดเวลาดังนั้นมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟอยู่ตลอดเวลาเราอาจจะออกไป hang out ออกไปสังสรรค์เพื่อคลายความเครียดลงแล้วพอเรามีความสุขอะค่ะทุกคนลองสังเกตดีๆนะถ้าเรามีความสุขอะค่ะเราก็จะเทรดได้แบบกำไรเทรดเสถียรอะไรอย่างงี้เนาะแต่วันไหนที่เราแบบเครียดมากๆอะการเทรดของเรามันเหมือนเป็นแบบสีแดงตลอดเวลามันติดลบอยู่ตลอดเวลายิ่งเครียดยิ่งไม่ดียิ่งแย่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ควรที่จะออกไปใช้ชีวิตหาความสุขให้กับเราอาจจะไปอ่านหนังสือไปช้อปปิ้งหรือไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีโฟกัสมากยิ่งขึ้นทำให้การเทรดของเราอะค่ะดีขึ้นด้วยค่ะสุดท้ายนี้นะคะฟางก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมนะคะที่จะทบทวนตัวเองเนาะแล้วก็หมั่นสังเกตตัวเองว่าเราอะตอนนี้เราติดกราฟหรือว่าเราหมกมุ่นกับเรื่องกราฟมากเกินไปหรือเปล่าจริงอยู่ค่ะการที่เรานั่งเฝ้าจอกราฟอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราอะรู้พฤติกรรมของกราฟเนาะแต่อย่าลืมนะคะว่าเราก็ต้องมีสมดุลชีวิตเราต้องออกไปใช้ชีวิตด้วยแล้วบางทีอ่ะการที่เราออกไปข้างนอกออกไปสังสรรค์หรืออาจจะไปแลกเปลี่ยน take course ต่างๆเพื่อพัฒนาตัวเองอะค่ะแล้วก็ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆกลับมามากกว่าการที่เราอะนั่งเฝ้ากราฟโดยที่เรารู้เทคนิคแค่นี้นั่งเฝ้ากราฟดูกราฟดูพฤติกรรมกราฟแล้วมันก็มีแค่นี้มันทำให้ชีวิตของเราอะค่ะไม่มีความสุขแล้วเผลอๆมันก็ยิ่งเครียดยิ่งเฝ้าก็ยิ่งเครียดแล้วทำให้การเทรดของเราอะค่ะไม่ได้เป็นไปตามแผนหรือเป็นไปตามเป้าดังนั้นนะคะสมดุลชีวิตเท่ากับการเทรดที่ดีกว่ายิ่งเรามีความสุขยิ่งเรามีสมาธิยิ่งเราโฟกัสมันก็จะทำให้การเทรดของเราเป็นไปตามแบบที่เราอยากจะได้นั่นเองค่ะถ้าใครเนาะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับฟางด้วยนะไปแล้วขอบคุณค่ะ